สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะนะคะแล้วก็สวัสดีครูดอยน้ำพรอมนะคะ
สวัสดีสาวเฟ้นผู้ไทย
ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะหลายคู่หลายคนนะคะกำลังเบิ่งเสียงเพลงเสียงลำมวลๆและก็วัฒนธรรมบันเทิงนี่ได้เวลาปุ๊บนะคะสี่โมงแลงฮอดหกโมงแลงสองชั่วโมงเต็มๆก็ต้องจอมาที่ครูดอยและก็สาวเพ็ญวสันล่ะ
ครับซุมื้อนี้ถึงเวลาปั๊บมาฮอดตามนัดหมายที่คุยกันไว้ที่เว้ากันไว้นะครับ
ค่ะ แมน ค่ะโดยเฉพาะมื้อนี้นะคะหลายคู่หลายคนอยู่ดอกครูดอยเอ้ยว่าครูดอยนี่สิพาไปจังหวัดใดแน่สิเว้าถึงศิลปะวัฒนธรรมจังหวัดใดแน่ว่าซั่นละก็น่าติดตามเด้อค่ะนะ
คือแต่ละหม่องแต่ละจังหวัดนี่มีจุดเด่นมีจุดดังอยู่ทุกหม่องทุกทุกจังหวัดไป
ค่ะ แมน
แล้วมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปพบกับอันความเป็นอยู่ความเป็นไปแล้วก็อุทยานความเอ่อที่ที่จังหวัดโคราชหรือคนนครราชสีมา
ค่ะ นครราชสีมา
ซึ่งมีหลายๆอย่างที่น่าสนใจ
ค่ะที่หลายคู่หลายคนนะคะเอิญประตูสู่อีสานนะคะเวลาสิไปจากกรุงเทพนะคะต้องผ่านหลายๆจังหวัดแต่อีกจังหวัดหนึ่งที่หลายคู่หลายคนเว้าถึงประตูสู่อีสานก็คือจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชกันเองบ่ต้องเกรงใจกันเออ
นะครับ แม่นแล้ว ครับ คือโคราชนอกจากสิโตโตเมืองโคราชแล้วไปสิเว้าถึงปราสาทหินพิมายซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณที่มีอายุหลายพันปีแล้วพี่น้องก็คงสิเคยได้เห็นเคยได้ชมจากอื่นๆมาแต่รายละเอียดต่างๆก็สิเว้าให้ท่านได้ฟังกันพ่อสังเขปหรือว่าพ่อได้ได้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มความจำเติมความจำแล้วก็สินำไปเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆอย่างมาต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันปราสาทหินพิมายที่ว่านี่นะครับตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พิมายซึ่งอยู่ในตัวอำเภอพิมายห่างจาก โคราชไปทางทิศตะวันออกทางทางทางทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประมาณหกสิบกิโล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นที่ตั้งของปราสาทหินพิมายซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ สร้างขึ้นในราวปลายพุทธศตวรรษที่สิบหกแล้วก็มาต่อเติมในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดในศตวรรษที่สิบแปด
โอ
นะครับ
้
ซึ่งครั้งนั้นเมืองพิมายนี่เป็นเมืองใหญ่ของผืนแผ่นดินที่ราบสูงในปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วก็ปราสาทหินพิมายนี่หันหน้าไปทางทิศใต้เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงของอาณาจักรขอมซึ่งอาจจะอยู่ทั้งนครวัดทั้งนครธมยังก็ได้นะครับ
สวยงามที่เห็นในภาพนี่สวยมากๆเลยนะคะ
ครับ อันนี้เป็นทั้งอ่าเป็นทั้งนาบันนะครับแล้วก็เป็นทับหลังอันนี้คือตัวปราสาทปราสาทหินพิมายซึ่งซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเคยได้ ทราบประวัติมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
บัดนี้ทั้งทั้งกำแพงเออมันมันมีหลายด้านนะครับมีทั้งบัดนี้พระสวัสดิ์ถึงทั้งกำแพงด้านชั้นนอกซึ่งมีสะพานนาคราชมีประติมากรรมรูปสิงห์ถัดจากกำแพงชั้นนอกออกไปก็ยังมีกำแพงเมืองล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งปัจจุบันมีเห็นชัดเจนทั้งด้านทิศใต้
ค่ะ
แล้วก็ยังมีโบราณสถานนอกเขตกำแพงเมืองทั้งด้านทิศใต้อีกอันได้แก่ ทานั่งสะผมแล้วก็กุฏิฤาษีแล้วก็อโรคยสาร อันปราสาทหินพิมายนี่มีขนาดใหญ่และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งที่พบในประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่กว่าหลายๆหม่องที่คู่กันก็มีปราสาทหินเขาพนมรุ้งนะครับที่ที่ใกล้เคียงกับปราสาทหินพิมายพี่น้อง
ค่ะ
แล้วที่นี่ การสร้างที่ก็จังที่บอกให้ทราบแล้วว่าเริ่มตั้งแต่สมัย พุทธศตวรรษที่สิบหกมาเสร็จแล้วก็มาเพิ่มเติมในพุทธศตวรรษที่สิบแปด และมีการประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษาในประเทศไทยลงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าได้ดำเนินการบูรณะครั้งใหญ่วังสองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันห้าร้อยเจ็ดถึงห้าร้อยสิบสองนะครับกรมศิลปากรได้ตั้ง
ค่ะ
เป็นอุทยานประวัติศาสตร์และก็สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเพิ่นเสด็จไปทรงเป็นประธานในการเปิด อุทยานประวัติศาสตร์วัง วันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดปีมาแล้วนะครับ
ยี่สิบเอ็ดปีนะคะอาจารย์นะคะ
ครับ อันนี้คือที่ไปที่มาความความเป็นมาของปราสาทหินพิมายในในโคราชนะครับ
ค่ะ อืมน่าสนใจหลายๆสถานที่นะคะ ที่เว้าถึงเนี่ยค่ะของโคราชกันเองนี่แหละหรือว่าจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยค่ะ
ครับ
บางคนนี่ก็บอกว่ามีอีหยังแนวว่าสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าหลายๆหม่องหลายๆสถานที่ที่น่าสนใจของโคราชนะคะ หรือว่านครราชสีมาค่ะครูดอย
อ๋อนอกจากนั้นก็แล้วก็มีหม่องหม่องอื่นอีกนะครับหลายที่อยู่หลายที่ที่ที่โคราชจังปราสาทหิน
ค่ะ
อ่าถ้าจากนั้นก็ยังมีปราสาทหินพนมวันยังมีวัดปางยังมีอนุสาวรีย์ท้าวสุระเอ้ท้าวสุรานารีแล้วก็
ค่ะ
ลำตะคองเขื่อนลำตะคองอย่างอื่นก็ล้วนแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่สำคัญ
โอ้ ค่ะบรรยากาศดี
ครับ
ค่ะ เพราะว่าหลายผู้หลายคนอาจจะไปชมวิวทิวทัศน์แถวนั้น ผู้บางคนก็ไปกับวายาโมก็มีคือกันถ้าผ่านตรงนั้น
เวลาเฮาสิขึ้นไปอีสานแม่นบ่ล่ะคันไปทางรถยนต์นี่
แมนแมนค่ะ
ก็ได้เห็นชัดเจนอยู่แล้วคือคือต้องผ่านลำตะคองแม่นบ่ต้องผ่านลำตะคองทุกคัน
ค่ะ อ่าความ วิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีหลีนะคะ เห็นแล้วก็แบบว่าหลายคนต้องจอดรถ บางคนนี่ต้องไปแวะกินข้าวกินน้ำพักผ่อนให้เศร้ามีแห้งก่อน
ครับเสียแต่ว่าปีนี้น้ำน้ำค่อนข้างจะบ่หลายคือทุกปีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นทั่วๆไปบ่เป็นบ่เป็นเฉพาะว่าเขื่อนลำตะคองเท่านั้นเขื่อนหม่องอื่นก็
เป็น
เป็น แบบว่าน้ำวิกฤตทุกหม่องคือว่าน้ำน้อยเป็นแห่งมันแหล่งแห่งผากทั้งเขื่อนทั้งแม่น้ำลำคลองจังบ่ว่าที่ก็ว่าถึงแม่น้ำโขงแม่นบ่แม่น้ำโขงก็อยู่ในขั้นวิกฤตแม่น้ำสายอื่นๆก็คือกันแล้วเขื่อนแต่ละหม่องบ่ว่าสิเขื่อนลำตะคองเขื่อนทั้งภาคเหนือเขื่อนสิริกิติ์หรือว่าเขื่อนทั้งกาญบุรีเขื่อนทั้งอุบลก็คือกันน้ำเหลือหน่อย
ค่ะ อื
เพราะว่า เอ่ออากาศหรือสิเกี่ยวกับเอลนีโญหรือบ่เกี่ยวกับ <laughs> โลกร้อนหรือบ่อิหยังจังซี่ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
หลายอย่าง ค่ะ ปีนี้นี่เขาบอกว่าสิแล้งหลายนะคะบางเทื่อบางที่คนสิเฮ็ดนาปังอยู่แล้วนะเฮ็ดประจำต้องลดต้องงดลงก็มากเกินกับมีคือกันนะคะฉะนั้นนี่ก็ต้องซอยกันคนละไม้คนละมือบางคนว่าจะสิซอยกันจังไดเนาะในเมื่อว่ามันแล้งแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ นั่นติล่ะ
ค่ะจักซอยจังใดนะคะก็จะได้เอาใจซอยสุขุสุคนกันน่าเห็นใจที่เดียวทางภาคอีสานบ้านเฮาปีนี้หูซึกว่าน้ำนี่หน่อยเป็นพิเศษกันเลยค่ะแล้วก็เว้าถึงโคราชนะคะบางคนนี่นึกถึงเรื่องของอาหารการกินนี่ต้องนึกถึงหมี่โคราชมีขึ้นชื่อนะคะ
อยู่อยู่ไสอยู่ไส
เรื่องของอาหารการกินนี่หมี่โคราชนี่เคยกินค่ะอาจารย์แซ่บค่ะ
อ๋อ
อืม
มีชื่อคือกันเนาะ
มีสื่อขึ้นสื่อเลยทีเดียวนะคะพูดถึงหมี่โคราชนะคะบางคนผ่านไปผ่านมานี่ก็ต้องนึกหาแนวกินเนี่ยแล้วก็ไปหาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวกับอาจจะไปเที่ยวปราสาทหินที่จังหวัดนครราชสีมาปราสาทหินพิมายที่อาจารย์เว้าถึงว่าสถานที่สำคัญอีกหม่องหนึ่ง
ที่อื่นๆก็มีนะครับจังเมืองเก่านี่จังอำเภอโนนสูงนี่ที่ว่าเป็นเมืองเสมาเก่าหรือเมืองโคราชเก่า
ค่ะ ค่ะ
จังสี่ก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจคือกันคันได้ไปเที่ยวก็จะต้องประทับใจแล้วก็สถานที่อีกหม่องนึงเป็นหม่องท่องเที่ยวคือด่านเกวียนที่มีหม้อไหอีหยังที่จากเครื่องปั้นดินเผายุคใหม่บ่เป็นยุคเก่าเด้ครับด่านเกวียนน่ะนะ
ด่าน ด่านเกวียนบ่ค่ะ
ด่านเกวียนโชคชัย
หนูหนูนึกว่าจะเป็นล้อเกวียนบ้านเฮาบ่แม่นบ่ค่ะ
บ่แม่นเป็นชื่อหมู่บ้านซื้อซื้อบ้านด่านเกวียนหม่องนั้นเป็นทางโค้งออกจากตัวเมืองไปทางไปทางกระโทกไปทางโชคชัยประมาณครึ่งๆก็สิบกว่ากิโลแม่นบ่ล่ะตรงนั้นจะมีซุมื้อนี้จะมีเขาเฮ็ดเป็นเป็นปั้นเป็นหม้อนะครับจากดินนะครับมีหม้อมีไหมีพระพุทธรูปมีกระถางดอกไม้มีหลายๆอย่างนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะถูกใช่ ค่ะ ค่ะ อ๋อมีหลายๆอย่างนะคะอุ๊ยน่าสนใจ
แล้วก็ขึ้นชื่อลือซ่าด่านเกวียนนี่เป็นเป็นหมู่บ้านที่ขายเกี่ยวกับสถาปัตย์ด้านนี้โดยเฉพาะเป็นมาโดนแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ก็หลายคู่หลายคนก็เห็นภาพบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามื้อนี้อาจสิบ่ได้เต็มรูปแบบนะคะบางคนนี่บอกว่าอยากสิไปเห็นได้ว่าสันสถานที่หมอแหกแต่กระโปที่อาจารย์เว้าถึง <laughs> เดี๋ยวว่ามีภาพที่สวยจะสินำมาฝากนะคะแต่ละมือแต่ละเว้นหลายคู่หลายคนนี่บอกว่าติดตามตลอดก็สิได้ฟังครูดอยเว้าสู่ฟังนะคะได้ยินสาวเพ็ญเว้าสู่ฟังนำแน่แต่ว่ามื้อนี้เว้าถึงจังหวัดนครราชสีมาสถานที่สำคัญต่างๆหรือว่าหลายหม่องหลายสถานที่นะคะน่าสนใจแต่ว่าตอนนี้ค่ะครูดอยบรรยากาศฮ้อนๆจังซี่นะคะหลายคนนี่ก็ว่าอยากสิให้ครูดอยสาวเพ็ญนี่เปิดเพลงม่วนๆให้ฟังแน่ว่าซั่นล่ะพี่ๆทีมงานนี่ก็
ให้เบิ่งนำแล้วบ่แม่นฟังอย่างเดียวต้องให้เบิ่งนำพร้อมว่าซั่นเถาะ
เห็นภาพน้ำพร้อมสามารถลุกเต้นได้น้ำพร้อมแต่ว่ามื้อนี้นะคะพี่น้องอาจสิแปลกใจนิดนึงนะคะเพราะว่าอยู่คนละฝั่งค่ะบางคนเอามือว่านี่อันครูดอยคืออยู่ฝั่งนี้ว่าซั่นสาวเพ็ญคืออยู่ฝั่งนี้นะคะ
ครับ มีคนทวงข่อยข่อยก็เลยขอเปลี่ยนลองลองเปลี่ยนเบิ่งกันแต่เพื่อว่าอ่าอยู่ฝั่งนี้
รอขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นดอกค่ะอาจารย์
คันอยู่ฝั่งนี้กัน โง่เฮงเป็นไปบ่ได้กันเขาเปลี่ยนทั้งเก่าว่าซั่นดอกอันนี้คือกันเองนะครับบ่มีหยังผมกับสาวเพ็ญนี่แล้วแต่ว่าเอาอยากสิเปลี่ยนนั่งทางใดก็นั่งตัว
ค่ะกันเอง ค่ะอยากนั่งมองได้ก็นั่งต่อไปอาจารย์ว่าถ้าบ่คือบ่คือบ่รอก็สิเปลี่ยนทันทีอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน
บ่บ่เกี่ยวกับรอบ่รอเกี่ยวกับแต่ว่าเออทางไหนถนัดเนาะเพราะว่า B-Channel เฮานี่ถือว่าเป็นรายการที่ให้ความเป็นกันเองกับท่านผู้ชมนะครับ
อ๋อ ค่ะ แม่นค่ะ
ท่านผู้ชม
โดยเฉพาะผู้บางคนนี่บอกว่าเบิ่งประจำว่าสั่นเสียงเพลงก็เบิ่งได้เว้าได้คุยกับสาวเพชรเนี่ยคู่ดอยเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเฮาสิมาเปิดสายหน้าไมค์ผู้ใดอยากคุยกับเฮาสองคนนะคะโดยเฉพาะอาจารย์ดอยและสาวเพชรนี่ก็สิได้คุยกันแน่นอน
ครับ
ค่ะผู้บางคนนี่ก็บอกว่าอุ๊ยอยากโทรศัพท์มาขอเพลงว่าสั่นละบางท่านบ่ขอเพลงอาจสิอยากคุยนำซื่อๆก็ได้เพราะว่ารายการของเฮากะเฮ็ดมาได้บ่กี่มื้อนะคะผู้บางคนนี่ก็อาจสิหากระเบิงมื้อนี้ก็มีคือกัน
ครับ
นะคะฉะนั้นอย่าลืมกันแล้วกันเนาะแต่
มื้อนี้จะให้พี่น้องที่ชมรายการได้ฟังได้เบิ่งถนนคนฝันถนนค้นฝันเป็นเป็นเป็นเพลงแรกว่าซั่นเถาะ
ค่ะ ค่ะ ของตะกะแตนชลดา
อ๋อ เอ็ม
นักร้องสาวจาก
วีเอ็ม วีสวยๆเป็นบ่
โคราชคือกันเด้ค่ะ
เอ้าก็นั่นแหล้วกับ
คนเมืองโคราชกันเองค่ะ
ก็เพราะก็เพราะเพราะงั้นแหละจังพอโคราชกันเองนี่แหละก็จังได้เปิดเพลงคนโคราชเอาคนโคราชมามาให้ท่านชม เอ็ม วี กัน
ค่ะโอ้โหโคราชได้ได้ค่ะอาจารย์ได้
ว่า โคราชพ่อกระเทินนี่ล่ะ
ค่ะและและเพลงที่สองเนี่ยค่ะกับผลงานเพลงของศักดิ์ภูเวียงอยากเห็นหน้าคนว่าคิดฮอดว่าสั่น
โอ
อ่าก็คือแบบจะเห็นหน้าใช่ว่าคิดฮอดคิดฮอดอันมาหากันในเมืองหน้าว่าสั่นจักมือหนึ่ง
้ บัดมหาบัดมหากะครั้งแรกเป็นจังได๋เจ้า
จ้าตัวไผตัวมันเด้อค่ะ
บัดเห็นหน้ากันว่าที่ไอ้ตอนที่คุยกันทั้งสายโอ้คือฮักกันคักคือสนิทสนมกันหลาย
ค่ะ อันโทรศัพท์หากันอยากเห็นหน้าเด้อคนว่าคิดฮอดเอ้ยเคยคิดฮอดเจ้าแห้งแห้ง
บัดพอแล้วเป็นไดตื่นเนาะ
โตโตไปโตมันค่ะและอีกหนึ่งเสียงเพลงของอ้ำนันทิยานะคะกับเพลงอยากอยากโทรหาใจสิขาด